นี่เพื่อนๆรู้กันไหมว่า iPhone 11 หน้าจอแตกช่างเขาเปลี่ยนกันยังไง ไปดูกัน ขั้นตอนแรกขันน็อตล็อกขาจอออก จากนั้นยกจอขึ้น พอยกจอขึ้นเสร็จให้ขันน็อตซิงค์แล้วยกจอออก จากนั้นนำจอเดิมไป read ค่า True Tone ใส่ในจอใหม่ เสร็จแล้วให้ขันน็อตย้ายลำโพงสนทนาข้างบนไปใส่ในจอใหม่ หลังจากประกอบในส่วนของหน้าจอเสร็จเป็นขั้นตอนของการติดซีลกันน้ำให้เก็บคราบกาวเดิมออกให้หมด จากนั้นติดซีลกันน้ำใหม่ลงไป หลังจากติดซีลกันน้ำเสร็จให้นำจอเดิมกลับเข้าไปประกอบกับตัวเครื่อง หลังจากขันน็อตเสร็จเรียบร้อยให้ทำความสะอาดภายในตัวเครื่อง จากนั้นประกบหน้าจอขันน็อตล็อกขาจอให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนหน้าจอ iPhone 11 แล้วนะครับ ส่วนท้ายนี้เรามาเช็คดูกันว่าจอของเราใช้งานได้ปกติหรือเปล่า มีค่า True Tone มาไหม ทัชได้ทุกจุดหรือเปล่า สุดท้ายแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ